รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการคนไทยไม่ใส่ดัดจริต รายการที่ทำให้คุณรักความเป็นคนไทย และภูมิใจที่เกิดบนพื้นแผ่นดินไทยค่ะ ทุกวันอาทิตย์บ่ายสามโมงครึ่งแบบนี้ทางททบห้าค่ะ และขอฝากความรักความห่วงใยไปยังคนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างแดนทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ประเทศ ที่ชมรายการคนไทยไม่ใส่ดัดจริตผ่านทางช่อง ที จี เอ็น ค่ะ คนไทยชวนเที่ยววันนี้เพียงแค่คุณกดดอกจันสามสามหกศูนย์แปดแปดแล้วโทรออกฝากคำตอบไว้นะคะ จะพาท่านผู้ชมไปไหว้พระกันที่สุโขทัยกับโรงแรมธาราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ
Audio Jungle.
ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย All New Fortuner New Legend of the Pride วัดอรุณราชวราราม ถือเป็นวัดโบราณที่สร้างขึ้นมานับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เดิมชาวบ้านเรียกวัดมะกอก ตามชื่อตำบลบางมะกอกอันเป็นที่ตั้งของวัด อีกทั้งในพื้นที่ยังมีต้นมะกอกปลูกอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งในสมัยโบราณยังไม่มีชื่อวัด ชาวบ้านจึงเรียกตามสิ่งที่พบเห็น ต่อมาภายหลังเปลี่ยนเป็นชื่อวัดมะกอกนอก เพราะมีการสร้างวัดขึ้นใหม่ในตำบลเดียวกัน แต่อยู่ลึกเข้าไปในคลองบางกอกใหญ่มีชื่อวัดมะกอกใน ต่อมาในพศสองพันสามร้อยสิบ เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีพระราชประสงค์ย้ายราชธานีมาณกรุงธนบุรี ก็เสด็จกรีธาทัพล่องลงมาตามชลมารค เมื่อเดินทางถึงบริเวณหน้าวัดมะกอกนอกในยามรุ่งอรุณ พระองค์จึงทรงเปลี่ยนชื่อวัดมะกอกนอกให้เป็นวัดแจ้ง เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งการนิมิตที่ได้เสด็จมาถึงวัดนี้เมื่อเวลาอรุณรุ่ง ซึ่งตามหลักฐานที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทูลสมเด็จกรมพระยานริศลานวติวงศ์ไว้ว่า
หม่อมฉันเคยเห็นแผนที่เมืองธนบุรีที่ฝรั่งเศสทำเมื่อรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์ ในแผนที่นั้น มีแต่วัดเลียบกับวัดแจ้ง เวลานั้นยังเป็นชานป้อมใหญ่ ซึ่งอยู่ราวโรงเรียนราชินี เพราะฉะนั้นวัดโพ เป็นวัดสร้างเมื่อล่วงรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มาแล้ว เมื่อพระเจ้าตากสินมหาราช โปรดให้ย้ายราชธานีจากกรุงศรีอยุธยามาตั้งณกรุงธนบุรี และได้ทรงสร้างพระราชวังใหม่ มีการขยายเขตพระราชฐาน เป็นเหตุให้วัดแจ้ง ตั้งอยู่กลางพระราชวัง จึงไม่โปรดให้มีพระสงฆ์จำพรรษา
เมื่อคราวที่กรุงธนบุรีเป็นราชธานี ถือกันว่าวัดแจ้งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมือง เนื่องจากเป็นวัดที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตและพระบาง ที่สมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึก หรือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ไว้ในมณฑป ต่อมาในปี สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด พระแก้วมรกตได้ย้ายมาประดิษฐาน ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวังส่วนพระบางนั้นสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานคืนไปยังนครเวียงจันทร์ และเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่งเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติได้โปรดให้สร้างพระนครใหม่ขึ้นณฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาและรื้อกำแพงพระราชวังธนบุรีออกวัดแจ้งจึงไม่ได้อยู่ในเขตพระราชวังอีกต่อไปดังนั้นพระองค์จึงโปรดให้วัดแจ้งเป็นวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษาอีกครั้งหนึ่งทั้งยังทรงมอบหมายให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสรสุนทร หรือรัชเกล้ารัชกาลที่สองในเวลาต่อมาเป็นผู้ดำเนินการปฏิสังขรณ์วัดแจ้งหากแต่ยังไม่แล้วเสร็จแค่สร้างกุฏิสงฆ์ ก็สิ้นรัชกาลที่หนึ่งในปี สองพันสามร้อยห้าสิบสอง เสียก่อน ต่อมาในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยล้นเกล้ารัชกาลที่สองพระองค์ทรงดำเนินการปฏิสังขรณ์ต่อจนเสร็จและโปรดพระราชทานนามวัดว่าวัดอรุณราชธาราม จนเมื่อถึงรัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์เพิ่มอีกครั้งและเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดอรุณราชวรารามจนถึงปัจจุบัน ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกันร่วมสนับสนุนโดยการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า จะมีใครเชื่อบ้างไหมว่าความสวยงามของวัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายแห่งนี้อดีตเคยเป็นวัดร้างมีเพียงศาลาไม้หลังเก่าๆตั้งอยู่เพียงลำพัง หากแต่วันนี้ได้กลับกลายเป็นวัดที่มีพลังศรัทธาจากทั่วสารทิศ แม้แต่ชาวต่างชาติก็ยังเข้ามากราบนมัสการและร่วมปฏิบัติธรรมอยู่มากมาย ถือได้ว่าณเวลานี้วัดห้วยปลากั้งเป็นจุดกำเนิดพระพุทธศาสนาของจังหวัดเชียงรายที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ทั้งยังมีการสร้างศาสนสถานไว้ภายในวัด ซึ่งล้วนแล้วเกิดขึ้นจากบารมีและพลังแห่งศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่มีต่อหลวงพ่อพบโชคติสวังโส พระภิกษุรูปนี้
ทุกคนก็เข้าใจว่าเจ้าแม่กวนอิมเป็นเทพ ธรรมะก็คือต้องสร้างพระพุทธรูปหลวงพ่อก็อยากจะสร้างพระพุทธรูปแต่หลวงพ่อเพิ่งจะรู้ทีหลังว่าการสร้างพระพุทธรูปอยู่ที่อ่างทององค์นั้นน่ะถูกต้องแล้วใหญ่ที่สุดในโลกนั่นแหละสูงเก้าสิบห้าเมตรนั่นน่ะใช่แล้วใหญ่กว่าเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้อีก ก็ยังไม่มีเจ้าแม่กวนอิมองค์ไหนที่สูงเก้าสิบห้าเมตรอันนี้เจ็ดสิบเก้าเมตร อันนี้ก็สูงที่สุดในโลกแต่ในนิมิตฝันของหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ใช่เห็นว่าเจ้าแม่กวนอิมขึ้นตรงนี้เมื่อวันนี้ที่ไหนเห็นก่อนหน้านี้ต้องเป็น สิบปีแล้วบอกกับลูกศิษย์ในวัดว่าเนี่ยตรงนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิม
นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ วัดห้วยปลากั้ง พระโพธิสัตว์กวนอิมจำลองแกะสลักด้วยไม้จันหอมองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย กลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงราย ทางวัดยังได้สร้างรูปปั้นพระโพธิสัตว์กวนอิมสูง เจ็ดสิบเก้า เมตร ที่สูงเด่นและสง่างาม รวมไปถึงพระโพธิสัตว์กวนอิมที่แกะสลักด้วยหยกแดง ที่น่าจะใหญ่ที่สุดณเวลานี้ในประเทศไทย แต่เหนือสิ่งอื่นใด ท่านผู้ชมเคยสังเกตเหมือนอย่าง Eing Eing ไหมคะว่า ไม่ว่าจะเป็นพระโพธิสัตว์องค์ใดก็ตามที่สร้างขึ้นภายในวัดห้วยปลากั้งแห่งนี้ จะมีลักษณะเป็นปางประทานพรเหมือนกันทั้งสามองค์ ด้วยเหตุใดถึงเป็นเช่นนี้ และอะไรที่ทำให้หลวงพ่อพบโชคต้องสร้างพระโพธิสัตว์กวนอิมที่เหมือนกัน
องค์นี้ครั้งแรกไม่ใช่เป็นของหลวงพ่อนะเขามาให้หลวงพ่อเจิมเบิกเนตรให้ ปรากฏว่ามีคนนับถือองค์เจ้าแม่กวนอิม มีคนนับถือเจ้าแม่กวนอิมเขาไปเดินผ่านร้านค้าร้านค้าที่วางกับพื้นน่ะวางกระดินนะแบกกระดินขายก็มีคนจีนมาขายของเซรามิกในประเทศไทยเอาองค์นี้มาวางด้วย เขาเดินไปเดินมาเขาวันที่หนึ่งเขาไปขอต่อซื้อสี่หมื่น วันที่สองเขาไปซื้อสามหมื่นวันที่สามเขาไปซื้อหมื่นห้า วันที่สี่เขาบอกเขาไม่มีตะตัง ถ้าเกิดว่าขายเขาน่ะเขาอยากซื้อที่สามพัน ตกลงเขาไปต่อสามพันคนจีนคนนั้นยกขายเขาเลย ขายเสร็จมาเจิม มาเจิมแล้วหลวงพ่อก็ติดใจอยู่แต่องค์นี้ว่าว่าองค์นี้คือต้นแบบของที่วัดนี้
ไม่ว่าเรื่องราวของพระโพธิสัตว์กวนอิมที่วัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายจะมีที่มาในลักษณะที่แปลกไม่เหมือนใครนั่นอาจเป็นเพราะปาฏิหาริย์ขององค์พระโพธิสัตว์ที่ต้องการแสดงธรรมะให้กับทุกคนได้เข้าใจว่าทุกสิ่งย่อมมีการเกิดตั้งอยู่ดับไปตามห้วงเวลาและความเหมาะสมนั่นเองค่ะ เพราะทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวัดแห่งนี้กับพระโพธิสัตว์แต่ละองค์ย่อมเกิดขึ้นตามวันและเวลาที่เชื่อว่าท่านเป็นผู้เลือกเองและอีกไม่นานเราก็จะได้มีโอกาสชื่นชมบารมีขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมซึ่งเป็นทองคำมีขนาดใหญ่เท่าคนจริงมาประดิษฐานไว้ให้นมัสการณยังสถานที่แห่งนี้ หากพุทธศาสนิกชนหรือนักเที่ยวท่านใดมีโอกาสเดินทางมายังจังหวัดเชียงรายสามารถแวะมาทำบุญและขอพรจากหลวงพ่อพบโชคและองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมได้ที่วัดห้วยปลากั้งทุกวันนะคะ อาทิตย์หน้ากลับมาติดตามชมกันค่ะว่ากว่าที่หลวงพ่อพบโชคจะสามารถสร้างองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมองค์ใหญ่องค์นี้ได้ต้องเผชิญกับอุปสรรคอะไรบ้างและหลวงพ่อพบโชคทำอย่างไรจึงผ่านพ้นจนสามารถสร้างองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมที่สูงได้ถึงเจ็ดสิบเก้าเมตรและใหญ่ที่สุดในโลกได้สำเร็จ ร่วมสนับสนุนโดยโครงการอิ่มจังได้บุญกับข้าวมาบุญครองเพียงซื้อข้าวมาบุญครองหนึ่งถุงร่วมบริจาคสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ร่วมสนับสนุนการเดินทางโดย ที จี Express ทุกการเดินทางคือการบริการด้วยรอยยิ้ม ศูนย์ ห้า สาม เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สำหรับแฟนๆของอิงอิงนะคะ วันนี้อิงอิงมีข่าวดีจากมอเตอร์เวย์มาฝากค่ะ คนไทยห่วงใยกัน ร่วมสนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง
เตรียมค่าผ่านทางด้วยนะเธอ เตรียมให้พอดีคนอื่นจะได้ไม่ต้องรอ
เราจะได้ไม่ติดบริเวณหน้าด่านใช่มั้ย รู้น่า
เอ๊ะ ได้ข่าวว่าเขาจะปรับค่าผ่านทางใหม่ ไม่รู้ว่าเริ่มต้นเมื่อไหร่ครับ
กองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวงได้มีการปรับอัตราค่าผ่านทางหลวงพิเศษตามกฎกระทรวงว่าด้วยเรื่องของการกำหนดค่าธรรมเนียมการใช้ยานยนต์บนทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดหรือมอเตอร์เวย์ช่วงกรุงเทพถึงชลบุรีโดยจะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ ซึ่งได้กำหนดอัตราค่าผ่านทางใหม่ ตามระยะทางของผู้ใช้ทางค่ะ โดยเงินค่าธรรมเนียมผ่านทางที่ได้จากการจัดเก็บค่าผ่านทางทั้งหมด การทางพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง จะนำฝากที่กระทรวงการคลัง เพื่อนำมาบำรุงรักษาทาง สะพาน และระบบอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับประชาชน รวมถึงนำไปใช้สำหรับการก่อสร้างขยายโครงข่ายมอเตอร์เวย์สายอื่นๆ เช่น สายพัทยามาบตาพุธ ซึ่งจะช่วยลดภาระงบประมาณแผ่นดิน อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมระบบโลจิสติกส์ และสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจ ตลอดจนการลงทุนของประเทศได้อีกด้วย
ดีจังเลยครับ เราจะได้มีเส้นทางมอเตอร์เวย์เพิ่มมากขึ้น
อืม ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับที่ทำให้เราเดินทางออกนอกเมืองได้สะดวกยิ่งขึ้น
ขอบคุณด้วยคนค่ะ
สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย เมื่อท่านใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์ภูทับเบิก เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนได้ทั้งปี ด้วยอากาศที่บริสุทธิ์และหนาวเย็นมาโดยตลอด เมื่อเข้ามาภายในวัดป่าภูทับเบิก ไม่เพียงจะพบกับความสงบเงียบความร่มเย็นของการเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม สำหรับผู้ที่สนใจในธรรมะเท่านั้น หากยังปรากฏศาสนสถานที่น่าสนใจอีกหลายแห่ง เริ่มจากด้านหน้าของวิหาร ซึ่งเป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยว และผู้ปฏิบัติธรรมมาสัมผัสเป็นจุดแรก จะพบกับพญานาคที่อยู่ด้านหน้า และโดยรอบของวิหารอย่างชัดเจน
ผู้ทรงพญาผู้ทรง ปฏิปฏิหาร นาคแสดงปฏิหาร เป็นพญานาคพระโพธิสัตว์ นาคพระโพธิสัตว์
วันนี้ถือเป็นวันดีก่อนที่จะทำกิจของสงฆ์ หลวงพ่อวชิรวิจิตโตจึงรับหน้าที่ในการพาชมบริเวณโดยรอบของวัดป่าภูทับเบิก เพื่อให้ผู้ที่เข้าเยี่ยมชมได้รู้จักกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในวัดได้อย่างถูกต้อง
พระโพธิสัตว์แหละสามโพธิสัตว์ พญาช้างเผือกโพธิสัตว์ เป็นพระชาติที่ใหญ่ที่สุด ของพระโพธิสัตว์ เล็กสุดคือนกกระจาบ ในร้อยแปดชนิดที่ต้องเสวยพระชาติสร้างบารมี สี่อสงไขยแสนกันเป็นอย่างน้อย ช้างนี่คือใหญ่ที่สุดเล็กสุดคือนกกระจาบ
นอกจากนี้ด้านนอกของพระมหาเจดีย์โพธิปักขิยธรรมที่กำลังก่อสร้างอยู่นั้น ก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รายล้อมองค์เจดีย์อยู่ นั่นก็คือพญานาคนั่นเองค่ะ
พญานาคดูแลรักษาเข้ามาดูแลรักษาหมายถึงการการดูแลรักษา พระบรมสารีริกธาตุดูแลรักษาพระเจดีย์ก็คือดูแลรักษาพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุในพระเจดีย์นั้นสองตนสองตนสองตนนี่คือนี่คือพญาสุวรรณนคราชสีทอง กับพญาตเวทเสวตนคราชสีเงิน เก้าเสียน ตนละเก้าเสียน ดูแลรักษา
โดยบารมีของหลวงพ่อวชิรวิจิตโต ผู้มีเมตตาธรรมสูง พร้อมทั้งมุ่งมั่นในการสร้างพระมหาธาตุเจดีย์โพธิปักขิยธรรม หรือเจดีย์เพชร สามสิบเจ็ด ยอด เพื่อให้เป็นพุทธสถาน และเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมาย เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ตราบนานเท่านาน ทางรายการจึงใคร่ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญกับวัดป่าภูทับเบิก เพื่อจะเป็นการช่วยสืบสานและดำรงพระพุทธศาสนาให้อยู่กับประเทศไทยสืบนานเท่านาน ร่วมสนับสนุนโดยไดกินเอกิระ ชีวิตมีดีไซน์ ความเย็นสบายที่เหนือกว่า ถ้าคุณคิดว่าการปลูกกล้วยนั้นกล้วยกล้วย ก็ไม่ใช่การปลูกกล้วยแล้วค่ะ ตามคุณประมุขกับปุ๋ยรุ่งอรุณไปเลยค่ะ ช่วงคนไทยหัวใจเกษตร ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยรุ่งอรุณ
รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้เราพาท่านมาที่อบตโป่งน้ำร้อนนะครับจังหวัดกำแพงเพชรขึ้นชื่อว่าจังหวัดกำแพงเพชรสิ่งที่ทุกคนรู้จักกันอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือกล้วยไข่นะครับกล้วยไข่เมืองกำแพงเพชรรสชาติดีอร่อยนะครับวันนี้เราพาท่านมาชมกล้วยไข่ที่เมืองกำแพงเพชรจะพาไปชมตั้งแต่นะครับการคัดเลือกหน่อเพาะปลูกการดูแลการจัดการการคัดเลือก หน่อกล้วยการคัดเลือกเครือกล้วยลูกกล้วยจนถึงการตัดเก็บเพื่อจำหน่ายนะครับวันนี้ที่กำแพงเพชร
โดยทั่วไปการปลูกกล้วยไข่ของจังหวัดกำแพงเพชร เกษตรกรชาวสวนมักใช้ระยะห่างระหว่างแถวห่างกันต้นละประมาณ สองถึงสองจุดห้า เมตร ซึ่งใช้หน่อปลูกประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ต้นต่อไร่ และขุดหลุมปลูกกว้างยาวลึกประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซน โดยรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์
กล้วยไข่นะครับการคัดเลือกหน่อที่สมบูรณ์มาขยายพันธุ์ใหม่นะครับ ใช้หน่อที่มีความสูงประมาณสัก สามสิบเซนติเมตรนะครับหรือที่หน่อกล้วยไข่อายุประมาณสักสองเดือน แล้วก็ขุดหลุมปลูกนะครับ ระยะระหว่างต้นนะครับก็ประมาณสองเมตรนะครับระยะระหว่างแถวประมาณสามเมตรนะครับขุดหลุมเพื่อให้ได้หลุมที่สมบูรณ์นะครับควรกว้างลึก ยาวเนี่ยประมาณสักห้าสิบเซนต่อหลุมต่อต้นนะครับแล้วก็ปลูกลงไปนะครับ กล้วยหลังจากที่เราย้ายปลูกลงหลุมแล้วประมาณสัก เก้าถึงสิบ เดือนกล้วยก็จะ ให้เครือที่พร้อมจะตัด ไปบริโภคหรือไปจำหน่ายได้นะครับเพราะฉะนั้น ช่วงที่สองที่เราจะใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงลูกและรสชาติของกล้วยก็คือช่วงที่อายุกล้วยประมาณสัก แปด เดือนนะครับกล้วยจะมีลูกที่สวยมีรสชาติที่ดีสีสันที่สวยงามนะครับเก็บได้นานขึ้น
ต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณ ที่ได้นำความรู้ในเรื่องของการปลูกกล้วยไข่จากจังหวัดกำแพงเพชรมาฝากนะคะ เพราะกล้วยไข่จังหวัดกำแพงเพชร สวยสะดุดตา รสชาติหวานอร่อย จึงเป็นที่นิยมบริโภคกันอย่างมาก คนไทยชวนเที่ยววันนี้จะพาไปไหว้พระกันที่อาณาจักรแรกของประเทศไทย สุโขทัยและธาราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมสนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน พร้อมสนับสนุนธุรกิจ เอส เอ็ม อี Startup Thailand คนไทยชวนเที่ยววันนี้นะคะ อิงอิงพาท่านผู้ชมมาสัมผัสความเป็นดินแดน Heritage ซึ่งองค์การยูเนสโกเนี่ยได้รองรับไว้ให้เป็นเมืองมรดกโลกค่ะ ที่นี่คือสุโขทัยนะคะ ธาราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปาคืออีกหนึ่งสถานที่ที่วันนี้อิง recommend นะคะว่าเมื่อคุณมาสัมผัสความเป็นอารยธรรมแบบไทยเราดั้งเดิมกับอาณาจักรสุโขทัยแล้ว ถ้าเกิดจะมาพักผ่อนในวันหยุดต้องไม่พลาดกับที่นี่ค่ะ
Audio Jungle.
บานประตูแบบจีนโบราณสูง สามเมตรครึ่งก็ยังคงปรากฏอยู่ภายในโรงแรมธาราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ ตอนนี้เราไปดูความสวยงามและ decorate ที่เขานำมาผสมผสานเรียกว่า Mixed Culture แบบ Heritage Modern กันค่ะ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับดินแดน ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของอาณาจักรไทยนะคะ กับห้องทั้ง สิบสาม ห้องของธาราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปาซึ่ง Mixed Culture กับการที่เคยมีนะคะ ชาวจีน ชาวญี่ปุ่น และชาวโมร็อกโก เคยมาค้าขายกับดินแดนแห่งนี้ ได้ถูกนำมาเป็นภาพสวยๆของห้องต่างๆ ที่เก็บบันทึกเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ค่ะ
Audio Jungle.
ห้องนี้เป็นห้องแบบไทยโมเดิร์นนะคะ เราจะเห็นว่ามีศิลปะแบบสุโขทัยในประยุกต์ใช้สบายนะคะ ที่นงที่นอนเขาก็จัดไว้อย่างสวยงาม ถ้าหากมีโอกาสมาถึงที่นี่แล้วนะคะ จะได้ซึมซับกับความเป็นไทยอย่างมีความสุขตลอด สาม วันเลยทีเดียวค่ะ กับ สิบสาม ห้องคุณภาพจากธาราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับอุทยานประวัติศาสตร์ ห่างกันเพียงแค่กิโลเมตรเศษๆคุณสามารถจะขี่จักรยานไปเที่ยวได้อย่างสบายๆนะคะ ที่นี่เพียบพร้อมไปด้วยสระว่ายน้ำสปา สบายจริงๆนะคะ เมื่อมาถึงที่อาณาจักรแห่งรุ่งอรุณแห่งนี้ อยากมาสัมผัสความเป็นไทยแบบดั้งเดิมกับอาณาจักรไทยที่มีอายุยาวนานมากว่า แปดร้อยสามสิบสาม ปีแล้วไม่ยากค่ะ วันนี้ตอบคำถามอีกเข้ามานะคะว่า ธาราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปานั้นมีห้องพักทั้งหมดกี่ห้อง ข้อหนึ่ง สิบสาม ห้อง ข้อสอง สิบแปด ห้อง หรือข้อสาม ยี่สิบแปด ห้อง ทราบคำตอบแล้วส่งเข้ามาที่ดอกจันสามสามหกศูนย์แปดแปดแล้วกดโทรออกนะคะ สัปดาห์หน้ามาลุ้นรายชื่อผู้โชคดีที่จะพาคนรู้ใจของคุณมาพักผ่อนกับอาณาจักรเริ่มต้นของประเทศไทยที่ธาราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปา ร่วมสนับสนุนโดย The Wisdom Plus ศูนย์นวัตกรรมเพื่อสุขภาพและความงาม กรอบกว่าอร่อยกว่า Apple Jazz ที่ติดใจโดยบริษัทวัชมนฟู้ด และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีที่จะมีโอกาสพาคนรู้ใจของคุณไปทานกุ้งย่างกุ้งปลาหวานที่โนโวเทลแพลทินัมประตูน้ำค่ะเฉลยคำถามจากสัปดาห์ที่แล้ว Eing Eing Dreaming มีส่วนผสมของอะไรคำตอบที่ถูกต้องคือข้อหนึ่งสตรอเบอรี่และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับบัตรรับประทานอาหารที่โนโวเทลแพลทินัมประตูน้ำรายชื่อผู้โชคดีคุณเกษราผลเลิศเชียงรายคุณประดิษฐ์มานะประเสริฐมหาสารคามคุณณัชชาพรทองดีสุราษฎร์ธานีคุณปาริชาติรอดสิริกำแพงเพชรคุณพยาวซื่อตรงนนทบุรีคำถามประจำสัปดาห์นี้ธาราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปามีห้องพักทั้งหมดกี่ห้อง ข้อหนึ่ง สิบสาม ห้อง ข้อสอง สิบแปด ห้อง ข้อสาม ยี่สิบแปด ห้อง เช่นเคยนะคะ ช่วงคนไทยชวนเที่ยวร่วมตอบคำถามลุ้นบัตรที่พักจากธาราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดสุโขทัยกดดอกจันสามสามหกศูนย์แปดแปดแล้วโทรออกฝากคำตอบที่ถูกต้องไว้นะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการรับชมรายการซ้ำนะคะ คลิกกันไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Eing Eing ดอท คอม หรือที่อีกหนึ่งช่องทาง YouTube Eing Eing Siddhini หรือถ้าใครเป็นแฟนอิงอิงที่ Facebook นะคะ ก็ที่ Eing Eing Siddhini อีกเช่นเดียวกันค่ะ รายการคนไทยไม่ใส่ดัดจริตหมดเวลาลงอีกแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆที่ทำให้เรามาพบกันภายใต้บรรยากาศดีๆแบบนี้ Millennium Hilton กรุงเทพค่ะ กลับมาติดตามรับชมรายการคนไทยไม่ใส่ดัดจริตได้ใหม่วันอาทิตย์เวลาดีแบบนี้บ่ายสามโมงครึ่งทางททบห้าเพื่อที่ว่าคุณจะได้กลายเป็นคนไทยที่ไม่ใส่ดัดจริตอีกต่อไป สวัสดีค่ะ